สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับห้องเรียนคุณครูชวลิต วันนี้นะครับครูก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเตรียมนะครับเข็มขัดรัดสายหรือกิฟต์นะครับในรายวิชางานเดินสายไฟฟ้าในอาคารนะครับ ซึ่งในรายละเอียดดังกล่าวนะครับ ก็จะเป็นการเตรียมสำหรับการเดินไฟฟ้าแบบเกาะผนัง ซึ่งจะมีอุปกรณ์และกระบวนการอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูวัสดุชิ้นแรกเลยนะครับ มีชื่อเรียกว่าเข็มขัดรัดสายนะครับ ซึ่งมีขนาดจำนวน 10 เบอร์ด้วยกันนะครับ วันนี้ที่ครูเตรียมมาในการสอนพวกเราก็จะเป็นเข็มขัดรัดสายหรือกิฟต์นะครับเบอร์1นะครับ ใช้คู่กับสายขนาด2คูณ 1.5 นะครับ สาย VAF 2คูณ 1.5 นะครับ ซึ่งลักษณะของตัวเข็มขัดรัดสายดังกล่าวก็จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ สังเกตที่บริเวณผิวของตัวเข็มขัดรัดสายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยด้านที่มันนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่มีความคมนะครับ โดยเหตุผลที่มีความคมก็คือเพื่อให้ตัวเข็มขัดรัดสายเนี่ยจับยึดเกาะกับสายเพื่อไม่ให้สายนะครับ สามารถที่จะเลื่อนได้ ต่อไปนะครับจะเป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งด้วยกันนะครับ ก็คือตะปูตอกเข็มขัดรัดสายนะครับ หรือใช้คำเรียกง่าย ๆ ว่าตะปูตีกิฟนะครับ ใช้ในการเดินสายนะครับ ในกรณีของตะปูตีกิฟเนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือตะปูที่ใช้เดินกับไม้นะครับ และตะปูที่ใช้เดินคู่กับปูน ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการนะครับนำตะปูมาร้อยกับเข็มขัดรัดสายหรือกิฟนะครับ โดยการเสียบลงไปนะครับ หันด้านคมนะครับ มาอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็ใช้นิ้วมือเรานะครับหยิบตะปูสอดลงไปในรูนะครับ ก็จะได้ส่วนประกอบของเข็มขัดรัดสายนะครับ แล้วก็ตะปูเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการพับตัวเข็มขัดรัดสายนะครับ ให้ครอบตัวหัวตะปู ก็จะได้ลักษณะของเข็มขัดรัดสายนะครับ หรือกิฟต์นะครับ ที่พร้อมนำไปเดินบนพื้นไม้นะครับ หรือพื้นปูนนะครับ ต่อไปนะครับ ก็นำกิฟนะครับมาจับบริเวณที่เราพับไว้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนนะครับ ค้อนตอกลงไปในบริเวณที่เรากำหนดจุดไว้แล้วนะครับหรือเราวาง layout ไว้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ คลี่นะครับบริเวณที่รอยพับออกนะครับ แล้วก็นำค้อนเนี่ยครับตอกตะปูนะครับ เข็มขัดรัดสาย ให้จมลงไปในเนื้อไม้นะครับ ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็แต่งตัวกิฟให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการนำสายนะครับ ที่จะมาทำการเดินสายนะครับ เกาะติดผนังนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องทำการรีดสายให้เรียบก่อนนะครับ กรณีที่เราจะวางลงไปในตำแหน่ง Layout นะครับ เราจะต้องหันด้านที่มีตัวหนังสือของสายเนี่ยหงายขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อเป็นการให้ข้อมูลสำหรับช่างนะครับ ในกรณีที่มีช่างผู้อื่นมาซ่อมแซมในระบบไฟฟ้าต่อไปนะครับ ก็ให้ทำการวางลงไปในบริเวณตำแหน่งของกิฟนะครับ ที่เราวาง Layout ไว้ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการนำบริเวณปลายของตัวกิฟนะครับ พับนะครับ หุ้มไปบริเวณตรงสายนะครับ แล้วก็ล็อกกิฟให้เรียบร้อยตามภาพนะครับ พอเราพับกิฟแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ค้อนนะครับ ตอกเบาๆนะครับ บริเวณที่กิฟนะครับ เพื่อแต่งกิฟแล้วก็ต้องการให้สายเนี่ยแน่นนะครับทำแบบนี้นะครับ จนกว่ากระบวนการการเดินสายนะครับ ตาม layout ที่เราวางไว้นะครับสำเร็จนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพวกเรามากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการติดตามคลิป โปรดติดตามคลิปในส่วนการเรียนรู้ต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ